ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งหมดตรง ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้ต่อเทียนมหามงคลที่เชิงเทียนแล้ว
แถวหน้าต่อแถวหลัง ไปข้างหลัง วันที่ 18 เดี๋ยวต้องมาคุยอีกทีว่ามันจะเอาไงกันดีผมมันซ้อนกันสองงาน ใช่ เนี่ย
พระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม หนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ข้าพเจ้า นายนที มนตริวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยข้าราชการทุกฝ่ายความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในวันนี้ กระหม่อม ที่ตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายทศวรรษ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการปะพื้นบ้าน งานหัตถศิลป์อันงดงามหลากหลายสาขา ล้วนก่อให้เกิดประโยชน์ต่ออนาคตใจ ของพสกนิกรโดยทั่ว วันแม่แห่งสา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาต นำพสกนิกรทั้งหลาย ถวายพระพรชัยมงคล คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตนตรัย
อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ราช
และพระสยามเทวาธิราช
โปรดดลบันดาลประทานพร
พระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมายุ
ยิ่งยืนนาน
ยิ่งยืนนาน
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ประชาเป็นสุข
พระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม ภาพค่ะ